เห็นไหมคะ จิบโป่ม จิบโป่ม จิ้งโก่ง บ้านบ้านเราเรียกว่าจิบโป่ม สวัสดีค่ะ ตรงนี้คือสวนมันนะคะ ตอนนี้เราเอามันไปขายหมดแล้วค่ะ เก็บมันหมดแล้วอ่ะนะคะ สวนมันอยู่ติดกับโคกหนองนาค่ะ ตรงนี้คือโคกหนองนา เอามันไปขายสุดท้ายแล้วอ่ะนะคะ คนก็มาขุดจิบโป่มท้องฟ้าสวยมากวันนี้ ได้หลายบ่โอ้ย เอาขวขวเอาขวขวว่าสันเอาเบิ้งเบิ้งใส่ใส่หูมันจังไหนเออเอ้ยตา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 ย
มันก็ประกาศมันเอา
เขาเอิ้นเอาไปป่นไป
ได้เทื่อละสี่หามัดมาก็ไปเสียหยากันเทียนนี่แล้ว
เป็นไข่เยี่ยวหนูเลยบ่
อืมมันไข่เงี้ยวหนู
มันมีหูอยู่บ่เดี๋ยวนี้อยู่ใส่หูมันน่ะ
นี่ละอันหลอกยิงที่ปวมกูตัวกันมันออกมาแล้วตัวกันเนี่ย
นี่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 อ้าจะหน่อยก็ได้
ตัวน้อย ตัวนี้ตัวน้อยเออเป็นคือขาดสารเนี่ยเอ้า
อ่ะขวยมันเขาเรียกว่าขวย
อืม
ขวยหน่อยกับตัวหน่อยแม่นบ่
บ่เกี่ยว
ฮะ
บ่เกี่ยว
บ่ขวยหน่อยบ่แม่นตัวหน่อยบ่
อืมก็แล้วแต่อันนั้นเนาะมันก็บ่อันนั้นสิ
ขวยหรือขุยเนาะออกเด้อ
งั้นมันเนาะมันก็
งานมัน
ตาก็ตากันเด้
ไหน
งัวก็อยู่พุ่นน่ะงัวก็อยู่ป่ามันพุ่นแล้วอื่นก็ไปกู้พุ่น
บ่ นี่ค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะนี่ค่ะดีค่ะโอ้เป็นปีกแล้วใส่
เนี่ย ตัว ตัวตัวเมีย
นี่ไง
มันตัวเมีย
กิ๊บโป่มกิ๊บโป่มโอเค
แล้วเขาเอื้อนเพราะนั่นเลยจีนายบ่มันจะบ่
กิ้งกง กิ้งกงแปดสิบกิ๊บโป่ม
ตัวลอยเงินบ่
แปดสิบกิ๊บโป่มต่อร้อยเงิน
แม่นได้บ่
แมน
แม่นแปดสิบ
นี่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 ตัวนี้
แม่นแปดสิบตัวต่อร้อยบ่
อ่านี่ตัวนี้ตัวนี้แมนบ่แมนอยู่บ่
อืมแม่นแปดสิบตัวต่อร้อยบ่
อันนี้ อ่าแปดสิบตัวต่อร้อย
หรือแปดสิบช่วงนั้นแห้งร้อยสาวพุ่นก่อนโอ้
แปดสิบ ร้อยเศร้าอย่างบ่แมนบ่
ร้อยต่อร้อยสาว
แมนบ่
แม่นอยู่แล้วมันเก่งเลยมันบ่ได้งูได้ปมก็ได้
เอากระบอกหาก่อนเนาะไม่
โอ้
เอ้ยนี่เด้
ยมันบ่แม่น
ฮะ
ปมยังตัวน้อยปานนั้นเนาะ
เอานี่ดิ
บ่แม่นตัวน้อยน่ะ
อ่า
บ่แม่น
นี่ไงนี่ไง
นั่นลูกมันก็ไปน้อยจังซั่นได้เด่นนี่
เอาอันนี้บ่แม่นจิโปมบ่
บ่
อันนี้บ่แม่นจิโปมบ่ซ่าน
ก็พอกินและบ้าครับ
ก็ว่าแม่นจิโป บ่เห็นเลยบ่
บ่ โอ้ มาพอหรือก็บ่ได้อนุรักษ์ไว้สักสามปี
เอ้าตะกี้เขากับบ่มาขุดได้ล่ะ นี่นี่คือขวยกิ๊บโปมาแบะนี่ ได้บองยาน
นี่
ตัวน้อยบ่
ตัวน้อยก็มี โอ้ ยังว่า
ขวยกิ๊บโปม อันนี้ไม่แมันบ่นี่
ตัวแม่ที่นี่ไว้จังซี่
คือหู
ตัวผู้มันที่เป็นนั่นมองคันมันขึ้นมาคัน
นี่ไงนี่ไง
มันบ่ทันได้ เราเก่ามันหูละสองพุ่นน่ะ มันบ่ทันได้นั่นตั้งแต่มันห้อง ได้สองพุ่นละ
ยามไหนมันห้อง มันบ่ทันได้คือบ่ตัวใหญ่เนาะ
ท่านได้ห้องจังน้อยก็ห้องเลยนี่นานนี่เป็นเสียด นี่แหละจังน้อยนี่แหละ
เอา
ยัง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 
เอ้ยไหนไหนไหน
นี่
อืม
จ่อยเลยวะขาดสาร
<laughs> ก็ใช่นะคะ อันนี้คือรูจิโปม
น้อยนั่นละอัน เพิ่นกลบ่ถึงอันเพิ่นนั่นได้สามตัวน่ะเพิ่นว่าหูน้อยๆควายน้อยๆนะ
ขุดเอาขุดเอาบ่ ขุดรูไหนก็ได้รูนั้นจิโปมค่ะ ขุดจิโปม อาหารตามธรรมชาตินะคะ ได้บ่ล่ะ ตาย มันเป็นอย่างนี้ตาย
หัวเหยียบวะ
<laughs> มันบ่ โอ้มันมาหดทีบ่
เอา
ดีคือกันมาเฝ้าให้อันนี้โอ้เยอะอยู่ค่ะ รูตัวผู้หรือตัวแม่ รังตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวมันอันนี้หมองแต้งหมองขึ้นมาขันตัวผูน มันจะเป็นตาล
อันนี้คืออ้นไว้แล้ว จะปลูกมันตอนไหน ปลูกมันตอนไหน
มันละเบิดฝนแล้วไม่บุญละ
เบิดฝนยามใด เบิดฝนยามใด
ฝนเบิด
จะปลูกมันตอนหมดฝนเดือนสิบเอ็ด
เดือนสิบเอ็ด
อันนี้เดือนอย่างนี่ เดือนเก้า สิบ สิบเอ็ด
เดือนสิบละ
เดือนสิบ
น่า
เดือนหน้า
ใช้ปลูกง่ายพุ่นแล้วจะปลูก
ก่อนบ่
งั้นก็มีก็สิเอาบักลูซี่ใส่บักกัน
รู้สิอยู่เฮือนน่ะอย่า
สีม่วงใส่น้ำ
เอาอันนี้เป็นตัวผู้หรือตัวแม่
ไป
นี่แหละ
ใส่ตุ้ม แม่ ขวยมัน
เขาเรียกว่าขวย
โอ้ย นี่
หารูไม่เห็น
อืม
แปดสิบตัวต่อหนึ่งร้อย ขุดบอดีแล้วมั้ง เสียมจกเด้อ
เอากันคนเบิ่งเนาะ
ใส่ไหนดูสิ
นี่ตัวผู้ก็หน่อยเลย
คนเต็มเฮือนหนึ่ง
มันขาดขาดคนเมื่อนั้นหูบอลพี่ก็ได้
มีอยู่บ่
เกิดมา
ตื่นบ่ ตัวผู้หรือตัวแม่ ฮะ ตัวผู้มันเป็นใหญ่บ่ ตัวแม่มันตัวใหญ่บ่
หน่อย
เอ้า ไม่ใช่ ที่สวนค่ะ ที่สวน
คนระดับสมจัดผมหมดเลย ผมไม่ได้ก็ได้เรา
มากวนจิโป่ม น้ำลดแล้วนะคะ ก็ได้เยอะอยู่นะคะ กิ๊บโป่ม เอาไปทำน้ำพริกค่ะ น่าจะประมาณเดือนสิบเอ็ดนะคะ เราก็จะปลูกมันค่ะ ฝนหยุดก่อนนะคะ ฝนหยุดแล้วก็จะ ปลูกมันนะคะ นี้เราระบายน้ำออกหมดแล้วนะคะ เพราะว่ากลัวว่า ตรงมันจะท่วมนะคะ แต่โชคดีของเราที่ไม่มีมันเน่านะคะ เพราะว่าเราเราระบายน้ำได้ ปีนี้การปลูกมันเนี่ยนะคะ ปีนี้ก็อาจจะผลผลิตไม่ค่อยดีเท่ากับปีที่แล้วนะคะ เพราะว่าหนึ่งละฝนดีนะคะ ถ้าฝนดีมากๆนี่ผลผลิตไม่ดีนะคะ เพราะว่าน้ำเยอะหัวมันจะเน่า เราก็ต้องรีบกู้นะคะ แล้วก็ดูแลหญ้าได้ไม่ไม่ดีนะคะ เพราะว่า ฝนดีหญ้าก็จะเกิดขึ้นเยอะนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ขาดทุนนะคะ เพราะว่าหนึ่งละเรา ใช้แรงงานของภายในครอบครัวนะคะ แล้วเราก็ ปลูกเอง มีรถไถเอง แล้วก็กู้เอง คือเก็บกู้เองอะนะคะสำหรับจิโป่มเราก็จะเอาไปเอาไปป่น เอาไปเป็นน้ำทำน้ำพริกนะคะ อร่อยนะคะ แล้วก็แพงด้วยค่ะ มีเยอะแยะเลยอะนะคะ เต็มนี่เลย หาอาหารกินได้อะนะคะ ในตรงนี้ ถ้ารอฝนอีกนะคะ ถ้าฝนเยอะๆ น้ำท่วมมาตรงนี้อีก คุณแม่จะไม่ปล่อยน้ำตรงนี้แล้วนะคะ รอให้น้ำขังค่ะ ค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ